สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะจ๊ะ วันนี้วันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ เริ่มต้นที่ Time Frame Daily มุมมองราคาที่ Daily นะคะ ก็คล้ายๆเมื่อวานไหม ไม่คล้ายเท่าไหร่ เพราะว่าแท่งแดงดูยาวนะ แล้วราคานะคะ ลงมาถึงกลางกรอบของ Time Frame Daily แล้วเนาะ กรอบของ Time Frame Daily คือ Resistance ข้างบนอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดจุดเจ็ดแปด นะคะ กับกรอบข้างล่างคือ หนึ่งเจ็ดห้าห้าจุดเก้าหนึ่ง นะ ตอนนี้ลงมาถึงครึ่งพอดีแล้ว มีโอกาสลงไปข้างล่างไหม เพราะว่าข้างบนมีสัญญาณกดดัน Red ข้างล่างยังไม่มีสัญญาณ Blue เพราะฉะนั้นโอกาสในการลงของ Time Frame เนี้ยยังมีอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับ เอ่อ การเคลื่อนไหวของใน Time Frame ย่อยด้วยว่าจะสนับสนุนหรือเปล่า เพราะว่าบางทีถ้าแรงซื้อแรงขายไม่มีอย่างเงี้ย มันก็อาจจะ sideway อยู่ตรงกลางก็เป็นได้นั่นเองนะจ๊ะ เทรนของเขายังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือยังเป็นขาลงอยู่นะคะ แล้วก็ ซี ซี ไอ นะคะ บ่งชี้ว่าแรงซื้อนั้นพักตัวแรงกว่าเมื่อวานนะ แต่แรงขายก็ยังไม่ค่อยมีนะคะ เพราะฉะนั้นมุมมองใหญ่คือราคาจะ sideway นะ แต่ว่าอาจจะเป็น sideway ในกรอบกว้างใน Time Frame ย่อยนั่นเอง แต่โอกาสในการลงไป test support ข้างล่างของเขายังมีอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูที่ Time Frame สี่ชั่วโมง เอ่อ ที่ Time Frame สี่ชั่วโมง วันนี้ปรับกรอบใหม่นะ หลังจากเมื่อวานราคาทองคำนี่ตีลังกาอยู่สามตลบมั้ง <laughs> นะจ๊ะ อย่างมันเลยใช่ไหม ตีลังกาอยู่สามตลบแล้วก็ลงมาเกือบถึงแนวที่เราบอกว่ามันเป็นกรอบของสี่ชั่วโมงเมื่อวาน เมื่อวานกรอบสี่ชั่วโมงอยู่ตรงนี้ แต่ก็ถึงแนวรับย่อยของเขานะคะ ที่เราเล็งๆเอาไว้นะคะ เมื่อวานกรอบสี่ชั่วโมงอยู่ตรงนี้ หนึ่งเจ็ดหกสามจุดเจ็ดห้า นะ แล้ววันนี้ปรับใหม่เพราะว่าหลังจากตีลังการอบที่สามแล้วมาติดอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับ หลายคนอาจจะงงว่าราคาทองคำเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไม roller coaster ขนาดนี้นะคะ ก็เอ่อตอนแรกเหมือนกับถูกดันขึ้นจากตัวเลขของ bond yield สิบ ปีเนาะที่แบบปรับตัวลงแรงมาก แล้วอยู่ดีๆก็ขึ้นไป test resistance สำคัญตรงนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ดิ่งลงมาใหม่แบบว่ารุนแรงมากนะคะ เพราะว่าคุณป้าเยเลนมีคอมเมนต์ออกมานะคะ ทุกคนน่าจะตามข่าวแล้วว่า คุณป้าเปยว่าน่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยในอนาคต ถ้าหากเศรษฐกิจมันดูร้อนแรงอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็กระชากราคาลงได้ระยะสั้นนั่นเองนะคะ ผลของคำพูดคุณป้ายังอยู่หรือเปล่านั้นเดี๋ยวตามดูกันก่อนนะคะ แต่ตอนนี้คือกรอบข้างล่างของเขาคือ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์จุดหกศูนย์ เนาะ แล้วมันพยายามทะลุรั้วลงมาแล้วนะคะ แล้วก็มันสัมพันธ์กันกับมาติดอยู่ support นี้แหละ สัญญาณ blue มาแล้ว blue นี้จะเป็นชะลอในการลงหรือว่าจะย้อนราคาให้ดันขึ้น เฮ้ย จะดันราคาให้ย้อนขึ้น หรือยังไง เดี๋ยวมาเช็คสัญญาณอื่นนะ เทรนนะคะ ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ ที่ time frame สี่ชั่วโมงนะคะ แต่ ซี ซี ไอ บ่งชี้ว่าวันนี้นะคะ แรงซื้อไม่มีนะ หมดแล้ว แล้วก็แรงขายนั้นเริ่มก่อตัวมาใกล้เต็มนะคะ พยายามที่จะตัดเลเวลศูนย์ลงไปนะคะ แต่ยังไม่ได้ confirm เต็มที่ว่าฉันมาเต็มที่ แต่ว่าการก่อตัวของเขานั้นมาค่อนข้างมีความหวังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ลักษณะแบบนี้คือราคามีโอกาสลงมา test support สำคัญอีกรอบได้นะคะ ก็คือ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์จุดหกศูนย์ นะ มีโอกาสรอบหนึ่ง หรือว่าถ้าราคาแท่งสี่ชั่วโมงถัดไปนะคะ แรงขายก่อตัวมาสำเร็จเนี่ย มีโอกาสลงมา test ได้ถึงแนว สองแนวข้างล่างนี้เลย คือขอบของ เอ่อ time frame daily เลยทีเดียวที่ หนึ่งเจ็ดห้าห้าจุดเก้าหนึ่ง นะ อ่ะ ดูเรียงไว้เลย support สำคัญคุณอยู่แถวนี้ค่ะ ก็คือด่านแรก หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์จุดหกศูนย์ นะ อันถัดมาคือ หนึ่งเจ็ดหกสาม นะคะ ซึ่งสัมพันธ์กับเส้น เอ็ม เอ สองร้อย และก็กรอบของ time frame daily ที่ หนึ่งเจ็ดห้าห้าจุดเก้าหนึ่ง นั่นเองนะจ๊ะ แต่วันนี้ระยะสวิงด้านล่างนะ วัดให้ถึงตรงนี้เลย หนึ่งเจ็ดสี่สองจุดหนึ่งเก้า นะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้น เอ่อ ต้องตามลุ้นแรงขายที่ก่อตัวมานะว่าทำสำเร็จหรือเปล่า ถ้าทำสำเร็จมีโอกาสลงมา test ได้ถึงแนวนี้อยู่เหมือนกันนะจ๊ะ เพราะว่าถ้ามันก่อตัวสำเร็จมันจะไปสนับสนุนมุมมองของ Time Frame Daily นั่นเองนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวไปดู Time Frame ย่อยกว่านี้หน่อยสิ ที เอช หนึ่ง นะ ที เอช หนึ่ง นั้นหลังจากเมื่อวานกระชากลงมาแบบว่ารุนแรงมากเลยนะครับ สัญญาณ over ของเขาก็ยังเป็นแค่ baby นะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นคือเขายังลงไม่สุดนะจ๊ะ แล้วก็พยายามที่จะทะลุแนวเส้น เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ทีเดียว แต่ล่าสุดยังติดตังเงียวตังเงียวอยู่ตรง เอ่อ sideway อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้แบบว่าตีลังกาขึ้นลงแล้วเขาน่าจะเวียนหัวนะ <laughs> คิดว่านะ ขอพักหายใจแป๊บอะไรอย่างงี้ ก็ติดอยู่ตรงนี้นะคะ ระหว่าง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกจุดหกหนึ่ง support ย่อยนะคะ กับ resistance ที่ หนึ่งเจ็ แปดสามจุดสองหก นะคะ resistance ซึ่งกรอบนี้กว้างไหม ก็มีความเป็นไปได้ว่าถ้าแท่งสี่ชั่วโมงถัดไปแรงขายก่อตัวไม่สำเร็จเนี่ย เราก็เอ้ยไม่ใช่เรา ราคาก็มีโอกาสที่จะ sideway เล่นอยู่ในกรอบนี้ได้อยู่ทีเดียวนะจ๊ะ โอเค เพราะว่า เอ่อ โดยสัญญาณ Overbought Oversold แล้วราคาถ้ามันปีนขึ้นเหนือ หนึ่งเจ็ดแปดสาม ไม่ได้เนี่ย ยังไงเนี่ยทางฝั่งขายก็ยังดูได้เปรียบกว่าอยู่นั่นเองนะจ๊ะ ว่าเทรนด์ก็แหลมลงมาเป็นขาลงแล้วล่ะ แต่สถานการณ์ปัจจุบันของเขาคือแรงซื้อก็ไม่มี แรงขายก็พักตัวแรงประมาณนั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นราคาก็จะติดอยู่ในกรอบเริ่มที่จะพยายามทะลุกรอบนี้ลงมาอยู่นั่นเองนะจ๊ะ แต่ว่าความหวังของเขาคือ ถ้าเขายืนเหนือ หนึ่งเจ็ดแปดสาม ไม่ได้เนี่ย โอกาสที่จะลงมา test support ข้างล่างที่เรามองที่ time frame สี่ชั่วโมงนั้นยังมีสูงนั่นเองนะจ๊ะ มาดู สามสิบ สามสิบ นะคะ เทรนก็แหลมเป็นขาลงแล้วสถานการณ์ของเขาเหมือนที่ time frame เอช หนึ่ง เลย แล้วก็การ over ของเขานะคะ ทางฝั่งขาลงก็ยังไม่ใช่ over ขั้นสุด เพราะฉะนั้นถ้าแรงซื้อไม่มีหรือว่าไม่สามารถยืนเหนือ resistance สำคัญที่เรามองที่ time frame เอช หนึ่ง ได้เมื่อกี้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไป test support ข้างล่างได้สูงอยู่นั่นเองจ้ะ สิบห้า ล่ะ สิบห้า ก็เหมือนกันนะคะ คือยังลงไม่สุดนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ตามตามดูแท่งสี่ชั่วโมงถัดไปนะคะ คือ key สำคัญนะคะ คือก่อตัวมาได้ไหม มาได้พี่ test แน่ มาไม่ได้พี่อาจจะ sideway นะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกๆ time frame นั้น แรงซื้อไม่มีเลยนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าในเคสที่มันจะกลับขึ้นไปได้ตามแรงดันเนี่ย มันควรจะยืนแท่งเหนือ หนึ่งเจ็ดแปดสามจุดสองหก ได้นั่นเองนะจ๊ะ โอเค อันนี้คือโอกาสทางฝั่งขาขึ้น แล้วก็ resistance สำคัญของเขาทางฝั่งขาขึ้นก็ยังเป็นจุดเดิมคือ หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดจุดเจ็ดแปด กับ high ใหม่ที่ทำเมื่อวานแต่ไม่ผ่านคือ หนึ่งเจ็ดเก้าแปดจุดเก้าสี่ นะจ๊ะ มาดูระยะสวิงด้านบนสิ คือแบบว่าทองคำช่วงนี้ก็ เอ่อ ขึ้นขึ้นลงลงนะ กลัวจะตีลังกาอีกรอบมาใช่ไหม ระยะสวิงด้านบนสุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแปดสองหกจุดเก้าหนึ่ง นะ โอเค เพราะฉะนั้นตามดูเหมือนที่เราได้แนะนำไปแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมว่าเย็นนี้ข่าวเศรษฐกิจตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญที่อาจจะมีผลต่อราคาทองคำได้คือ และก็ดอลลาร์คือตัวเลข เอ่อ unemployment claim ของสหรัฐอเมริกานะคะ อย่าลืมจับตาดูข่าวนั้นด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า